ครับมื้อนี้อาทิตย์พรสิมาเฮ็ด แกงขัวไก่ครับ อ่าใส่แตง บ่ใส่น้ำมันพี่น้องครับเอาแบบสูตรโบราณโบราณพี่น้องอ่ะมาเริ่มกันเลยพี่น้องครับ กระทะฮ้อนแล้วเนาะพี่น้องเฮาก็ใส่ ไก่ลงไปครับ เอาไก่ลงไปขัวพี่น้องครับ อันนี้แบบบ่ใส่น้ำมันพี่น้องครับแบบโบราณโบราณเขาเรียกสิละ ค่อยๆขัวครับพี่น้อง เสร็จแล้วก็ใส่พริกครับ เอาพริกลงมาขัวน้ำกัน น้ำล้างโคกไปจักหน่อยพี่น้องครับ พริกขัวกับไก่เลยครับพี่น้องครับ ค่อยๆขัวพี่น้องครับส่งสีแห้งจักหน่อย อันนี้บ่ใส่น้ำมันครับสูตรบ่ใส่น้ำมัน ปลาล้างไปครับ ซอสฝาเขียว ครับ ตรงควันเดี๋ยวค่อยเอา ใบพัดจะเข้า ไก่ทรงกลิ่นหอมพี่น้องครับ ใส่ซอสหอยนางรมไปแล้วครับพี่น้อง มักหลายก็ใส่หลายครับ อันนี้แกง ขัวไก่สูตรโบราณพี่น้องครับ เพิ่นบ่ใส่น้ำมัน ใส่เกลือลงไปครับ จักหน่อย น้ำล้างครกจักหน่อยพี่น้องครับ ส่งสีแห้ง ใส่น้ำล้างครกลงไป ใส่น้ำตาลนะครับพี่น้อง มักหลายใส่หลายครับบ่มักอะ บ่ต้องใส่ แต่ว่าน้ำตาล สมัยนี้บ่ค่อยหวานครับเพราะว่าเพิ่นลดปริมาณความหวานลง ใส่ผงปรุงรสครับผงชูรส มักหลายก็ใส่หลายครับพี่น้อง อันนี้เป็นมันสำปะหลังดอกพี่น้องครับ อ่าบ่เป็นอันตรายหยังดอกพี่น้องครับเป็นพืชปัดอ่าเป็นพืช นะครับเพิ่นมาสกัดเป็น ผงปรุงรสนะฮะ บรรยากาศแบบบ้านๆพี่น้องครับ เดี๋ยวจะเติมน้ำจักหน่อยพี่น้องครับเดี๋ยวจะเติมกัน เติมน้ำลงจักหน่อย อาหารอีสานบ้านๆพี่น้องครับ บรรยากาศแบบบ้านๆ นี่ครับใส่แตง อ่านี่จะไปใบยี่หร่าพี่น้องครับ เดี๋ยวมาใส่นี่ก่อน ฉีกใบมะกรูดลงไปครับพี่น้อง เพราะว่าไก่สมัยนี้มันสิข้าวพี่น้องครับต้องใส่ใบมะกรูดหลายๆบางคนก็บ่มักอะบ่ใส่บ่เป็นหยังครับใส่หน่อยกะดีเป็นยาพี่น้องครับ หมดเลย จะได้หอมๆครับพี่น้อง บ่ต้องย่านขิวครับใบมะกรูดผมบ่ค่อยขิวปานใด แต่ว่าพันธุ์หยังบ่ฮู้จักครับพี่น้อง หอมๆเลยครับพี่น้องครับหอมสมุนไพร แต่ว่าเต็มเครื่องนี่ผมใส่หอดขิงครับ ใส่ขิงใส่ ตะไคร้ข่าครับอันนี้เล็กหน่อยกินน้ำจานเผ็ดหลาย แห้งอยากให้แซ่บหลายใส่ขมิ้นพี่น้องครับ เหลืองพูดแล้ว ออกปักไตเลยครับ อืม วันนี้ผมสิมาใส่แตงครับพี่น้อง ใส่อีกสองหน่วย แตงหน่วยใหญ่ เอาไปตำน้ำ อันนี้อุดหนุนเกษตรกรน้ำกันครับพี่น้องครับ หมู่บ้านก็มาขาย ปลูกกินปลูกอยู่พี่น้องครับ สับแห้งบ่ได้ครับสายตาบ่ค่อยดี มีดคม เป็นอาหารอีสานครับพี่น้องอาหารพื้นบ้าน ค่อยๆเบิ่งค่อยๆชมไปพี่น้องครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดยากันละพี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดโซ่ เฮ็ดเฮ็ดแล้วกะ แบ่งปันกันไปกิน สองครัวเฮือน ใส่เป็นฟืนพี่น้องครับ นี่แหละครับ ชีวิตมันบ้านๆพี่น้อง บรรยากาศแบบบ้านๆ แกงคั่วไก่พี่น้องครับ ใส่แตงใบยี่หร่าครับพี่น้องครับใบยี่หร่าใส่หลายบ่ได้ครับมันเผ็ด นะครับ น้ำก็ใส่เป็นคุกคิกคุกคิกพี่น้อง บ่ใส่หลายพี่น้องครับกระทะใหญ่พี่น้องครับ กินได้สองมือไปแล้วพี่น้องครับ มาซับ พริกจักหน่อยพี่น้องครับ เพิ่มสีสัน เผ็ดนัวพี่น้องครับ พริกชี้ฟ้า เพื่อนพริกอย่างเฮ้อ พริกจินดาครับพี่น้องครับ ผมก็บ่ฮู้พริกคือกันเขาว่าจินดากับจินดาน้ำเพิ่นล่ะ เที่ยไปซื้อของมากับแถมมาเนี่ย นะครับ อ่าค้าประจำเนาะพี่น้องเนาะ เม็ดพริกเขาก็ทิ้งไปพูดแล้วพี่น้องครับข้างๆกันละ ที่ได้เกิด อ่า ส่งกลิ่นหอมหอมพี่น้องครับ ถ้าบางเที่ยอัน บางภูบางคนเขาก็ใส่ปลาร้าลงไปนะครับแต่ว่าผมบ่ได้ใส่ปลาร้า ผมเฮ็ดเป็นสูตรกลางๆครับ ก็ทั้งพ่อแม่เป็นคนโคราชเนาะพี่น้องเนาะเขาก็เฮ็ดสูตรกลางๆแต่ว่าใส่ปลาร้ากะ อ่าต้องใส่ใบอีตูพี่น้องครับใบอีตูนะครับหรือว่าใบนักเบ็ดนักรักกันละอืม อ่าคนอีสานก็เอิ้นนี่ละพี่น้องครับอ่าผลไม้ก็เป็นบักบักนี่ละพี่น้องเออ เดี๋ยวผม ซิมรสชาติเบื้องก่อนพี่น้องครับ อือหือ เห็ดอ้อมนี่หรือว่า แกงคั่วแกงหยังพี่น้องครับ แกงอ้อมนี่ผมบ่ค่อยได้ซิมมาได้แล้วครับพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ตัวเพราะว่าคิดกินประจำ ครับพี่น้อง ไก่สุกเลยครับ ที่เขาก็ใส่ไปยี่ลาบัดนี้ อ่าใส่ลงไปครับ ใบยี่ลากับปลูกเองพี่น้องครับ นะฮะเด็ดใบลงไป มีประโยชน์ครับใบยี่ลานี่แก้ท้องอืดแก้หวัดนะฮะพี่น้อง อันเด่น ผักสวนครัวเขาได้อันเขาเฮ็ดปลูกไปกินเขากับปลูกใบพี่น้องครับ อันเดี๋ยวต้องไปซื้อหาเพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิออกเผ็ดร้อนเลยครับพี่น้องครับ หอมใบยี่หร่าพี่น้องครับ นี่ฮะ อาหารบ้านๆพี่น้องครับ สูตรบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับแกงขั่วไก่ ใส่แตงพี่น้องครับ เผ็ด ร้อนเลยครับพี่น้องครับเข้มนิดหวานหน่อยนะครับพี่น้อง สู้แล้วครับพี่น้องครับ แกงขั่วไก่ ใส่แตงกวาครับ ใบยี่หร่าเผ็ดร้อนอร่อยครับขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณนะครับทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอจบสักนี้ครับพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาสนับสนุนครับ อ่าเมื่อนี้คลิป แกงขั่วไก่นะครับใส่แตงใบยี่หร่าเผ็ดร้อนพี่น้องครับไปก่อนคลิปหน้าพบพ้อกันใหม่ท่านมีความสุขสวัสดีครับ